คุณผู้หญิงหลายคนหลังจากตั้งครรภ์นะครับ ก็จะมีหน้าท้องที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ผลที่ตามมาก็คือจะมีรอยแตกลายตามจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องที่ขยายใหญ่ขึ้นนะตัวที่ขยายใหญ่ขึ้น สะโพกที่ขยายใหญ่ขึ้นนะครับทำให้เกิดรอยแตกลายที่เราไม่ต้องการนะครับนะรอยแตกลายช่วงแรกเนี่ยจะเป็นรอยแตกลายสีแดงนะครับ ส่วนถ้าทิ้งไปนานๆเนี่ยจะเป็นรอยแตกลายสีขาวนะครับ ซึ่งมีเนื้อเยื่อผังผืดค่อนข้างเยอะนะครับ การรักษารอยแตกลายเนี่ยเราจะใช้ตัวโปรแกรม PicoWay Resolve นะครับนะที่ช่วยในการกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจนนะจัดเรียงคอลลาเจนผิวใหม่ทำให้ผิวเนี่ยมีความเรียบเนียนนะครับค่อยๆ smooth ขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นผิวปกติ เหมือนที่เราไม่เคยมีรอยแตกลายมาก่อนนะครับ โดยโปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเลเซอร์เนี่ยเข้าไปกระตุ้นคอลลาเจนจากใต้ชั้นผิวนะครับทำให้มีการสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาทดแทนผิวตรงนั้นใหม่นะครับทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นนะครับรอยแตกลายสีแดงนะครับถ้ารีบมาเนี่ยสามารถรักษาได้ง่ายกว่ารอยแตกลายสีขาวที่มีจำนวนผังผืดค่อนข้างมากนะครับ ถ้ายังไง คุณแม่ที่เพิ่งมีรอยแตกลายยังไงเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้นะครับ